สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุไม่ไปเผาแตงโม แอนนา ร่ายยาว สาเหตุไม่ไปงานฌาปนกิจแตงโมนิดา ฟังแล้วน่าสงสารมาก แอนนา ร่ายยาวสาเหตุไม่ได้ไปงานฌาปนกิจแตงโมนิดา ทั้งที่เป็นเพื่อนรัก ชี้เรื่องนี้มัน move on ยากเหลือเกิน ขอตัดสินใจพักผ่อนก่อน จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาจะ 3 เดือนแล้วกับการจากไปของเธอ และในวันที่ 24 พฤษภาคม 65 เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ณ คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 จะมีพิธีฌาปนกิจแตงโม ตลอด 3 เดือนแอนนาเลี้ยงแมวอย่างเต็มที่ ให้ผู้ช่วยทุกคนประกบแมวตลอด ให้ความรักความใส่ใจ จนวันนี้แบมบี้มีน้องตามที่โมอยากให้มี ในส่วนของรายการทีวี แอนนานำเงินทุกบาทที่ได้ และควักเพิ่มทำรถพยาบาล เพื่อให้คนไม่ลืมเพื่อน และคันที่ 2 ก็กำลังวางแผนตามมา โมชอบช่วยเหลือคนช่วยเหลือหมาแมว แอนนาสานต่อให้ทุกอย่าง เพราะก่อนนางจากไป นางบอกอยากช่วยคนแบบพิมรี่พาย วันนี้เพื่อนไม่อยู่แล้ว แต่ความดีของเพื่อนจะไม่จางหายไปจากใจคน วันที่ 24 แอนนาไม่ได้ไปส่งโมด้วยตัวเอง ด้วยสุขภาพจิตที่แย่อยู่ แล้วตั้งแต่เสียพ่อเลี้ยง เดือนมกราและเดือนกุมภาเสียเพื่อนสนิท แอนนาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ มัน move on ยากเหลือเกิน เลยตัดสินใจมาพักผ่อน แต่น้องแมวทั้ง 3 ยกเว้นแบมบี้ จะได้ไปร่วมงานตามปกติ กระแสที่บอกว่าห้ามเพื่อนเข้างาน อันนี้ไม่จริง แต่จำกัดจำนวนแขก อันนี้จริง ด้วยเหตุผลด้านสถานการณ์และการควบคุมโรค สุดท้ายนี้ไม่ได้หวังให้ทุกคนเข้าใจ แต่ลองคิดว่ามาเป็นแอนนาหนึ่งวัน ทุกคนจะเข้าใจ วันที่ 1 แอนนาจะกลับมาจัดรายการเผ็ดมันบันเทิงตามเดิม และจะชี้แจงทุกเรื่องที่คนสงสัย เหตุผลที่หยุดงานมา เพราะอยากพักสมองจากข่าว อยากหลับแบบไม่ต้องคิดว่า คืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น สมองไม่เคยหยุดคิดเลย จนหมอแนะนำให้พักผ่อนจะหนักไปกว่านี้ เรื่องนี้ต่อให้ใครไม่เข้าใจ โมเข้าใจคนเดียวพอ เชื่อว่า โมจะมองลงมาและห่วงใยเพื่อนคนนี้เหมือนที่เราห่วงใยกันเสมอมาโดยตลอด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ